ดวงชะตาราศีพฤษภประจำเดือนนี้ เดือนนี้สำหรับชาวราศีพฤษภเปรียบเหมือนการก้าวเข้าสู่สวนดอกไม้ที่เต็มไปด้วยสีสันและกลิ่นหอม หลังจากผ่านช่วงเวลาที่ท้าทายมาในช่วงก่อนหน้านี้ ดูเหมือนว่าจักรวาลจะส่งพลังงานที่อ่อนโยนและเสถียรมาสู่คุณ ทำให้คุณรู้สึกเหมือนได้กลับมาสู่พื้นที่ปลอดภัยของตัวเองอีกครั้ง ในช่วงต้นเดือนนี้ คุณจะได้สัมผัสกับความรู้สึกของการฟื้นตัวและการเริ่มต้นใหม่ เปรียบเหมือนต้นไผ่ที่งอกงามหลังจากฤดูแล้ง ความมั่นคงและความอดทนที่เป็นจุดเด่นของราศีพฤษภ จะกลับมามีบทบาทสำคัญอีกครั้ง ทำให้คุณสามารถจัดการกับสิ่งต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ด้านการงาน การปลูกเมล็ดแห่งความสำเร็จ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่การงานของคุณจะเปรียบเหมือนการเพาะปลูกในไร่นาที่อุดมสมบูรณ์ ความขยันหมั่นเพียรและความภาคเพียรที่คุณได้หว่านไว้ในช่วงที่ผ่านมากำลังจะเริ่มให้ผลผลิตที่น่าพอใจ ในช่วงสัปดาห์แรกของเดือน คุณจะพบว่าผู้บังคับบัญชาหรือเพื่อนร่วมงาน เริ่มมองเห็นคุณค่าในตัวคุณมากขึ้น หากคุณทำงานในสายงานที่เกี่ยวข้องกับศิลปะ ดนตรี หรือการออกแบบ เดือนนี้จะเป็นช่วงที่ความคิดสร้างสรรค์ของคุณไหลเวียนอย่างไม่หยุดยั้ง ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเป็นนักออกแบบกราฟิก คุณอาจจะได้รับโปรเจกต์ใหญ่ที่ให้คุณแสดงฝีมือได้อย่างเต็มที่ หรือหากคุณทำงานในสายการตลาด ไอเดียการรณรงค์ใหม่ๆ ที่คุณเสนอ จะได้รับการตอบรับอย่างดีเยี่ยม สำหรับผู้ที่ทำงานในสำนักงาน ช่วงกลางเดือนจะเป็นจังหวะที่เหมาะสำหรับการเจรจาต่อรองเงินเดือน หรือการขอเลื่อนตำแหน่ง ดาวดวงโชคดีส่องแสงไปที่การเงินและความมั่นคงในการทำงานของคุณทำให้การสนทนาเรื่องการเติบโตในสายอาชีพ เป็นไปในทิศทางที่คุณต้องการ อย่างไรก็ตาม ช่วงปลายเดือน คุณควรระวังเรื่องความเครียดจากปริมาณงานที่เพิ่มขึ้น เนื่องจากความสำเร็จที่เกิดขึ้นอาจทำให้ผู้คนมอบหมายงานให้คุณมากขึ้นจำไว้ว่าการบอกไม่เป็นเรื่องสำคัญเท่ากับการบอกใช่ จงเรียนรู้ที่จะจัดลำดับความสำคัญของงาน และไม่ยอมรับงานที่เกินกำลัง ด้านการเงิน ฝนทองโปรยปราย ถ้าเปรียบการเงินในเดือนนี้เป็นสวน คุณจะพบว่าสวนของคุณกำลังเข้าสู่ฤดูเก็บเกี่ยว ผลประโยชน์ทางการเงินจะไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่ไม่ใช่ในลักษณะที่ฟุ่มเฟือยหรือไม่คาดคิด แต่เป็นการเติบโตแบบค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปที่มั่นคงและยั่งยืน ในช่วงต้นเดือน คุณอาจจะได้รับเงินคืนจากภาษี เงินโบนัสจากงาน หรือผลตอบแทนจากการลงทุนที่คุณได้ทำไว้ก่อนหน้านี้ หากคุณมีการลงทุนในหุ้นหรือกองทุน เดือนนี้จะเป็นช่วงที่พอร์ตการลงทุนของคุณแสดงสีเขียวอย่างน่าพอใจ สำหรับเรื่องการออม เดือนนี้เป็นจังหวะที่ดีมากในการเริ่มแผนการออมระยะยาว ความมั่นคงทางการเงินที่เพิ่มขึ้นทำให้คุณมีความมั่นใจมากขึ้นในการวางแผนการเงินระยะยาว ตัวอย่างเช่น คุณอาจจะเริ่มออมเพื่อซื้อบ้าน เปิดบัญชีเกษียณ หรือลงทุนในการศึกษาเพิ่มเติม อย่างไรก็ตาม ระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยในช่วงกลางเดือน โดยเฉพาะการซื้อของแบรนด์เนม หรือของฟุ่มเฟือยที่ไม่จำเป็น ราศีพฤษภมีแนวโน้มที่จะหลงไหลในสิ่งของสวยงามและมีคุณภาพ ซึ่งบางครั้งอาจทำให้ใช้เงินเกินงบที่วางไว้ การลงทุนในช่วงปลายเดือนควรทำอย่างระมัดระวัง แม้ว่าดวงการเงินจะดี แต่การลงทุนแบบเสี่ยงสูงยังคงไม่เหมาะสมกับคุณในช่วงนี้ เลี่ยงการลงทุนที่มั่นคงและให้ผลตอบแทนสม่ำเสมอแทน ด้านความรัก สายใยแห่งหัวใจ เดือนนี้ความรักของชาวราศีพฤษภจะเปรียบเหมือนการชมพระอาทิตย์สุกตลิน ข้างทะเลสาบที่เงียบสงบ มีความอบอุ่น โรแมนติก และเต็มไปด้วยความหมาย พลังงานดาวความรักส่องแสงมาที่คุณอย่างอ่อนโยนทำให้ทุกประสบการณ์ด้านความรักในเดือนนี้ มีความลึกซึ้งและน่าจดจำสำหรับคนโสด การเปิดใจสู่ความรักใหม่ หากคุณยังโสดอยู่ เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมอย่างยิ่งในการเปิดใจรับคนใหม่เข้ามาในชีวิต ในช่วงสัปดาห์แรกของเดือน คุณจะพบว่าตัวเองมีเสน่ห์และความน่าสนใจเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้มที่อบอุ่นขึ้น การพูดจาที่มีเสน่ห์มากขึ้น หรือการแต่งตัวที่ดูดีขึ้น โอกาสในการพบรักแท้อาจจะมาในรูปแบบที่ไม่คาดคิด อาจจะเป็นการพบกันในกิจกรรมศิลปะ คอนเสิร์ต นิทรรศการ หรือแม้แต่ในร้านหนังสือที่คุณไปซื้อหนังสือใหม่ คนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณในเดือนนี้ มักจะเป็นคนที่มีรสนิยมใกล้เคียงกับคุณ รักความงาม และมีความมั่นคงในชีวิต ตัวอย่างเช่น คุณอาจจะไปเรียนคลาสทำอาหาร และพบกับใครสักคนที่มีความสนใจเหมือนกัน หรือคุณอาจจะไปงานอาร์ตแกลเลอรี่และได้คุยกับคนที่ชื่นชอบงานอาศิลปะเหมือนกัน บทสนทนาที่เริ่มต้นจากความสนใจร่วมกัน จะค่อยๆพัฒนาไปสู่ความรู้สึกที่ลึกซึ้งมากขึ้น อย่างไรก็ตาม อย่าเร่งรีบเกินไป ราศีพฤษภชอบความมั่นคงและความช้าๆในการสร้างความสัมพันธ์ ให้เวลากับตัวเองและอีกฝ่ายในการทำความรู้จักกันอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไป การพัฒนาความสัมพันธ์แบบธรรมชาติ จะให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าการบังคับความรู้สึกสำหรับคนมีคู่ การเสริมสร้างรากฐานความรักสำหรับคุณที่มีคู่รักอยู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แข็งแกร่งขึ้น เหมือนกับการรดน้ำต้นไม้ที่ปลูกไว้ให้เติบโตงามความรัก ที่มีอยู่จะได้รับการบำรุงเลี้ยงด้วยความเข้าใจ ความอดทน และความอบอุ่นที่เพิ่มขึ้น ในช่วงต้นเดือน คุณและคู่รักจะพบว่าการสื่อสารระหว่างกันเป็นไปอย่างราบรื่นมากขึ้น บทสนทนาที่เคยหยุดชะงัก หรือเป็นการถกเถียงกัน กลับกลายเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นที่สร้างสรรค์ ตัวอย่างเช่น คุณอาจจะได้คุยกันเรื่องอนาคตที่ต้องการสร้างร่วมกัน การวางแผนการเดินทาง หรือแม้แต่การตกแต่งบ้านใหม่ กิจกรรมเหล่านี้จะช่วยให้คุณทั้งสองเข้าใจกันมากขึ้น และสร้างความทรงจำดีๆร่วมกัน อย่างไรก็ตามในช่วงปลายเดือน อาจจะมีเรื่องเล็กๆ น้อยๆที่ต้องปรับความเข้าใจกัน โดยเฉพาะเรื่องการใช้เงิน หรือการจัดการเวลาส่วนตัว สิ่งสำคัญคือการสื่อสารอย่างเปิดใจ และหาทางออกร่วมกัน อย่าปล่อยให้ปัญหาเล็กๆ กลายเป็นปัญหาใหญ่สำหรับคู่รักที่อยู่ด้วยกันมานาน เดือนนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมกับการตัดสินใจเรื่องสำคัญ เช่นการหมั้น การแต่งงาน การซื้อบ้านร่วมกัน หรือการมีลูก ดาวดวงความรักสนับสนุนการตัดสินใจที่มีความหมาย และสร้างความมั่นคงในอนาคต
คำแนะนำสำหรับเดือนนี้ เดือนนี้จงจำไว้ว่าความมั่นคงและความอดทนเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จ อย่าเร่งรีบหรือตัดสินใจแบบฉับพลัน ให้เวลากับทุกสิ่งทุกอย่างในการพัฒนาไปตามธรรมชาติ จงเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง และอย่าลืมที่จะดูแลสุขภาพกายและใจ การออกกำลังกายเบาๆ การทานอาหารที่มีประโยชน์ และการพักผ่อนให้เพียงพอ จะช่วยให้คุณมีพลังงานที่เพียงพอ ในการรับมือกับความท้าทาย และโอกาสที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้อย่างแน่นอน สุดท้าย อย่าลืมแสดงความขอบคุณต่อสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิต ความขอบคุณจะช่วยให้พลังงานบวกไหลเวียนมาสู่คุณมากขึ้น และทำให้เดือนนี้เป็นเดือนที่น่าจดจำและเต็มไปด้วยความสุขอย่างแท้จริง